บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อ่าอันนี้จะเป็นงานของน้องมสองลูกนะเป็นงานชิ้นที่สองที่ครูเอ็มสั่งให้เราทำในเทอมที่สองนะเป็นของของมสองนะครับว่ากันด้วยเรื่องสัดส่วนใบหน้าของมนุษย์นะครับ อ่าเวลาเราทำเนี่ยลูกสัดส่วนของมนุษย์นั้นก็หมายถึงว่ามันมีสามส่วนด้วยกันนะสามส่วนหมายถึงว่าจากคางจนถึงโคนจมูกเป็นส่วนที่ส่วนที่หนึ่ง นะ ขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ อ่าจากโคนผมจนถึงปลายคิ้วเป็นส่วนที่หนึ่งนะอีกครึ่งส่วนก็คือส่วนที่เป็นสมองหรือว่าศีรษะนะครับต่อไปลูกจากคิ้วเนี่ยมาจนถึงโคนจมูกเป็นส่วนที่สองจากโคนจมูกมาจนถึงคางเป็นส่วนที่สามนะครับ สรุปว่าความความสูงของมันเนี่ยสามส่วนครึ่งนะครับต่อไปลูกความกว้างของมันความกว้างของมันก็คือสามส่วนนะแบ่งเป็นสามส่วนอย่างนี้นะครับอ่ากะ กะช่องเอานะครับครูให้ให้กว้างประมาณห้าเซนด้วยกันนะจากนี้ถึงนี้ห้าเซนจากนี้ถึงนี้ห้าเซนนะครับอันนี้ครูเอ็มร่างไว้เป็นคร่าวๆแล้วแล้วเดี๋ยวจะลงปากกาเมจิกปากกาเคมีให้มันชัดขึ้น สิ่งที่เราเอาลูกก็คืออันนี้ที่ลงลงลงดินสอมันเข้มขึ้นเนาะ แต่เราทำนี้รูปแบ่งอย่างนี้ นี่คือส่วนที่เราจะเอามาทำงาน อีกส่วนนี้ครึ่งส่วนตรงนี้ส่วนที่หนึ่งลูก โคนผมถึงอ่า ถึงจมูกขอโทษโคนผมถึงโคนคิ้วนะครับ ส่วนที่สองจากโคนคิ้วจนถึงอ่าโคนจมูกนะครับส่วนที่สามก็คือจากโคนจมูกจนถึงปลายคาง ประมาณนี้นะพอเราได้ตารางเหล่านี้ทีนี้เราก็เอามามาจริงทีนี้ เวลาครูว่าครูก็เริ่มจากคิ้ว ขออนุญาตลงปากกาเคมีให้มันเห็นง่ายๆนะครับ นี่ตา ตาตาคนเราเนี่ยมันมีสองชั้นนะครับ ไอ้ที่อยู่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็เป็นตาดำเราก็ระบายให้มันดำเลยนะครับ ให้ลูกทำกับดินสอ อี อี นะครับหรือว่าดินสอธรรมดาก็ได้แต่ให้มันเห็นก็แล้วกัน แต่ถ้าให้ดีนั้นทำกับปากกาเคมีเหมือนที่เห็นทำให้ดูเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันมันจะได้เห็นชัด ตรงนี้ก็เป็นคิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นผม ผม โอเค ต่อไปลูกตรงนี้ก็เป็นโคนจมูกนะครับ จมูกจะเขียนอย่างนี้ แล้วก็ขีดตรงกลางสักสองเส้น แค่นี้พอนี่ก็ดูรู้แล้วว่าเป็นจมูก ต่อไปลูกก็ ใส่ปากให้มัน ระหว่างโคนจมูกจนถึงคางวัดให้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับมันจะได้ริมฝีปากบนกับริมริมฝีปากล่าง อันนี้ครูเขียนกับปากกาเคมีเพื่อให้มันมันเห็นได้ชัด โอเค เราก็เขียนใบหน้าทีนี้นะใบหน้าคนมันก็ไม่ได้ออกไปนอกเหนือจากนี้มันจะอยู่ในในช่องสี่เหลี่ยมนี้แหละทั้งสามช่องเนี่ย โอเคต่อไปหนูก็ใส่หูให้มัน นะหูก็ก็ความกว้างของหูก็จากหางคิ้วจนถึงโคนจมูกนะความความสูงของมันนะส่วนความกว้างมันมันก็ ครึ่งของอันนี้ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ครึ่งหนึ่งลูกวัดครึ่งหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ใส่คอให้เขา ใส่คอให้เขาใส่ไรปุ่ม ประมาณนี้ลูก เนี่ยประมาณนี้ก็ส่งครูได้แล้วนะครับหรือว่าเราจะทำให้มีรายละเอียดมากกว่านี้นะเราอาจจะใส่เป็นทรงผมจริงๆเลยนะถ้าเราไม่ขี้เกียจมากนะก็ระบายเลยระบายให้มันดำปิดปีไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ครู ร่างคร่าวๆให้ดูเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นไอเดียคร่าวๆลงนะ อันนี้อาจจะถ้ามีเวลาก็ระบายเป็นสีดำเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้มันดำนี่ทำให้มันดำเลย โอเคเราได้แล้วใบหน้านะด้านหน้าเขียนว่าด้านหน้า โอเคลูกต่อไปลูกครูให้ทำสองแผ่นนะทำด้านหน้ากับด้านข้าง อ่าขอเปลี่ยนใหม่อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งลูก อันนี้เป็นส่วนที่สอง อันนี้เป็นส่วนที่สาม อันนี้เศษหนึ่งส่วนสอง นะครับก็คือครึ่งส่วนนะครับแต่ละช่องเนี่ย ห้าเซน ช่องแรก จากตรงนี้ถึงตรงนี้ สองจุดห้า ครึ่งหนึ่งจากตรงนี้จนถึงถึงที่ตรงนี้ก็ห้าเซนตรงนี้ก็ห้าเซน นี่ห้าเซนมาตรงนี้ก็ห้าเซน ประมาณนี้นะความกว้างของมันตรงนี้ก็ห้าเซนห้าเซน ห้าเซนห้าเซน ประมาณนี้นะโอเคนี่เราได้แล้วใบหน้า ใบหน้าของเขาตรงนี้มีต่อมน้ำตาใส่ขีดเส้นต่อมน้ำตานิดนึงโอเคประมาณนี้ลูก ต่อไปลูกด้านข้าง ด้านข้างมันก็สัดส่วนเท่ากันนะเวลาเราวัดเราอาจจะวัดจากตรงนี้เอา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 ไอ้เนี่ยมาทาบ เอากระดาษมาทาบไอ้ลูกวัดอย่างนี้เลยก็ได้ถ้าไม่ต้องการวาดวาดวาดมาทัดวาดอย่างนี้เลยก็ได้เราก็ก๊อปปี้ไปได้เหมือนกันเอาต่อไปดูด้านข้าง ครูก็เริ่มจาก โคนจมูกเหมือนกัน จมูกด้านข้าง อันนี้ก็ริมฝีปากบน อันนี้เป็นข้าง ต่อไปก็คิ้ว เส้นของคิ้วตรงนี้ก็เป็นเส้นเฉียงนะครับ ต่อไปลูกก็เป็นตา ตามีสองชั้น อันนี้ก็เป็นต่อมน้ำตา อ่า อันนี้ก็เป็นคาง ต่อไปเราก็ใส่เส้นผม วาดท้ายทอยอีกครึ่งส่วนก็คือ สองจุดห้า ตรงนี้ห้าเซนลูก นี่ห้าเซน นี่ห้าเซน ตรงนี้ สองจุดห้า นะ ครึ่งส่วนนะครับ เขียนด้านด้านด้านข้าง นี่ผมของเขา ตัวนี้ก็เป็นใบหู ความกว้างของใบหูก็คือจากคิ้วจนถึงโคนจมูก โอเค นี่ก็เป็นลายผม ประมาณนี้ลูก อ่า เนี่ย ประมาณนี้ก็ได้แล้วด้านด้านข้างนะครับ อ่า ระบายสีให้มันหน่อยนึง ตรงนี้ก็ระบายสีให้มันเป็นสีดำ สีดำ สีอะไรก็ได้ หรือว่าลูกจะขีดเป็นเส้นก็ได้ ก็ประมาณนี้ลูกนะ ตรงนี้ สองจุดห้า ตรงนี้ห้าเซน นี่ห้าเซน นี่ห้าเซนนะครับ ตรงนี้ก็ห้าเซน ห้าเซน ห้าเซนนะ อันนี้ก็เป็นสามส่วนครึ่งเหมือนกัน นี่ส่วนที่หนึ่ง นี่ส่วนที่สอง นี่ส่วนที่สาม ตรงนี้เศษหนึ่งส่วนสอง ครึ่งส่วนนะครับ เนี่ยอ่านของมสองชิ้นที่สองก็ประมาณนี้ลูกนะ อันนี้ครูขี้เกียจระบายแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีดินสอก็ระบายกับดินสอให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขียนชื่อ ตรงนี้เขียนชื่อ เขียนทั้งสองแผ่นเลย ชื่อ นามสกุล เลขที่ แล้วก็ชั้นลูก เขียนทั้งสองแผ่นเลยเวลาส่งงานครู ตรงนี้ก็ชื่อ นามสกุล เลขที่ แล้วก็ชั้น ประมาณนั้นนะ ถ้าไม่เขียนขวักคะแนนนะจ๊ะ อย่าลืมเขียนก็แล้วกัน ประมาณนี้ลูก เนี่ยประมาณนี้ใบหน้าคนนะครับครูขอจบวิดีโอไว้แค่นี้นะวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์